So twerk it, bitch.
สวัสดีค่ะ พบกับ BanBor นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสระกำแพงนะคะ หรือวัด เขาเรียกวัดอะไรนะ
วัดหลวงปู่เครื่อง
หลวงปู่เครื่องใช่ค่ะ วันนี้เรามาถึงที่นี่ประมาณ7 โมง7 โมงกว่า8 โมงประมาณนี้ ใช่ภายในวัดก็จะเต็มไปด้วยองค์ปู่พญานาคแล้วก็รูปปั้นแบบเหมือนว่าเนี่ยตามที่เห็นเลย
มีกราบสรีระหลวงปู่เครื่องด้วย
มีปราสาท ใช่เดี๋ยวเราไปกราบสรีระหลวงปู่เครื่องกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างใน
เรื่องไอ้นั่นอะที่จำได้ปะที่เขา
เชื่อมาดูดิปลาดุกตัวเบ้อเริ่มเลย
นี่มีปลาด้วยนะครับ
ปลาดุกเป็นฝูงเลยอะ
ปลาดุกเต็มเลย เดี๋ยวเราไปกราบสรีระหลวงปู่เครื่องกัน
เมื่อกี้เห็นปลาช่อน
ฝั่งนั้นเป็นโบสถ์ อันนี้เป็นองค์หลวงปู่เครื่อง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ปลานิลเออน่ะ
ปลาไหม
น่ะปลาดุกปลานิลปลานิล
ปลาเต็มเลย
นี่เขาของจริง
แต่มาเยอะเขาเลยไม่ต้อง
ข้างในนะครับ เป็นพระ สวยงามมาก
ได้ไปไหนได้มาตลาด
วัดสระกำแพงใหญ่ นี่ครับ
เราไปไหว้พระก่อนไหมเราค่อยไปเลย
ท่านถืออยู่เลย
ข้างในสวยมาก มีสังฆทานให้ทำ
ต่างๆแล้วแต่ก็บูชาเหรียญนะครับ ใส่เบื้องต้นก่อนด้านใน ต่อจากพระประธานก็บูชาผ้าไตรจีวร ครับเป็นสิริมงคลถวายผ้าไตรจีวร
วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ นี่ครับ สวยงามมาก มีภายใน วิหารนะครับ ที่เข้ามากราบไหว้ หลวงปู่ทวดนะครับ มีทั้งหมด108รูป108หุ่น นี่เป็นอุโบสถนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ปราสาทนะครับ น่าจะหลายร้อยปี นี่ไปกราบ ขอพรหลวงปู่เครื่อง จะไปทางนี้นะครับ วัดเงียบสงบนะครับ มีไอ้ไข่วัดสระกำแพงด้วย นี่คือเจดีย์ ถ้ำทองถ้ำเงิน นะครับ นี่บริเวณภายในวัดนะครับอากาศเย็นมากวันนี้ ที่ศรีสะเกษวันนี้อากาศดีเลยครับ นี่ข้างบน มณฑลหลวงพ่อนาคปก อายุ 1,000 ปีนะครับ ภายในวัดเงียบสงบแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปกราบ สรีระหลวงปู่เครื่องกันนะครับ ไหว้สัก
หลังจากที่เราทำบุญถวายสังฆทานเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้สักการะหลวงปู่กัน ซึ่งอยู่ข้างด้านใน
นู่นรูปปั้นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหลวงปู่เครื่องนี่เขาให้เดินลอดนี่
อ๋อนี่เหรอ
ตรงนี้เขาไม่ได้ยังไงนี่อยู่
อันนั้นยังไม่ให้ไปไว้เพิ่งเปิดยังไปไม่ได้
นี่เขาให้ลอดไม้นี่
ตรงไหนยังเพิ่งยัง
นี่
ใช่โบสถ์นี้เพิ่งเปิดยังไปไม่ได้
โบสถ์นี้เพิ่งเปิดนะครับ
เราต้องลอดไม้ตรงนี้เข้าไป
กำลังทำใหม่
เป็นเรื่อง
นี่
เราเข้าตรงนี้ก่อน
ใหญ่มาก
แล้วแต่เลย
หลวงปู่เครื่อง113 ปีป๋าเขาให้รอดนี่
แต่ไม่รู้ว่าเขาเสียบัตรหรือว่าเขาสอนหรือเปล่า
นี่นะครับเดินลอดนี่เป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคลของเรานะคะ
อันนี้ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่
ใช่
แล้วก็มีพระนาคปกอยู่ข้างบนอายุเป็น
ใช่มีถ้ำเงินด้วย
พันปี มีถ้ำเงินถ้ำทอง
ใช่
เดินไปยัง
นี่น่าจะอยู่ด้านบน
ใช่จะเป็นสักการะหลวงปู่
ข้างบนปะ
ไม่
อ๋อเดินตรงไปอีกเหรอ
อยู่ทางขวา
ข้างบนเป็นรูปปั้นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหลวงปู่เครื่อง
ทาง ข้างในที่เขามีนี่ขายอะไรผ้าไหม เขาเมื่อกี้เดินมาเข้าห้องน้ำอย่างนี้ ก็เขาบอกเข้าตรงนู้น
ถึง สรีระหลวงปู่เครื่อง
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น เหมือน
สรีระหลวงปู่เครื่อง
สรีระของ ปู่เครื่องนะคะ
บรรยากาศร่มเย็น นะครับ
ที่นี่ที่เห็นเป็นตารางแบบนี้คือเขาให้วางรองเท้านะ ทุกคนมีพระประจำวันเกิดด้วยนะ
พระนาคปกประจำวันเกิดด้วย นี่ครับหลวงปู่เครื่องสรีระหลวงปู่เครื่อง สวย อันนี้คือพระประจำวันเกิด เงียบมากเลยนี้
สิ่งที่เกิด
นั่ง
นั่งได้แต่จะนั่งแล้วต้องถ่าย
นะจะต่ำไป
ค่ะแล้วสำหรับที่วัดสระกำแพงนะคะเขาจะมีตรงนู้นที่ขายผ้าไหมอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเรามาแต่เช้าเขาก็เลยยังไม่เปิดนะก็สำหรับ คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BanBor ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
มีสินค้าโอท็อป ชมรมผ้าไหม
หรือมันจะใช่วะโว หรือมันจะใช่ อะไร